สวัสดีครับร้านแป๊ะอะไหล่ยนต์ปราจีนครับตัวนี้ครับนำเสนอเลย เมจินะครับปั๊มลมเมจิตัวนี้อยู่สองร้อยกว่าลิตรนะครับ สองร้อยฝานะ มอเตอร์ มอเตอร์ เงินไฟญี่ปุ่นนะครับต้องไปเอาไปเปลี่ยนเอาเองนะครับ หรือจะใส่เครื่องนะ จะใส่เครื่องเป็นเครื่องดีเซลอย่างนี้ก็มีเยอะนะ ใส่เครื่องดีเซลเจ็ดแปดแรง หัวเป็นสองสูบนะ สวยๆเลย พร้อมใช้งานนะครับหมุนได้เลย โอ้พอดีมันชนกับไอ้ตัวนี้อยู่ นี่ครับหมุนได้เลย พร้อมใช้งานนี่หัวสวยๆเลย แรงดีครับตัวนี้ มีตัวตัดมีอะไรมาพร้อมนะครับ เอาไปหามอเตอร์ใหม่หรือจะไปวางเป็นเครื่องยนต์ก็แล้วแต่ตามสะดวกเลยนะครับ นี่นะน้ำมันยังยังมีอยู่นะครับน้ำมันยังใสอยู่เลย พร้อมใช้งาน มีตรงนี้ บิ่นมาหน่อยนึงแต่ไม่มีผลกับการใช้งานอยู่แล้ว นะครับ พร้อมใช้งานเมจิสองร้อยกว่าลิตร ขอบคุณครับ